ครูเอร่าเป็นคนหนึ่งที่มีลูกอยู่ในช่วงของวัยรุ่นนะคะ มีลูกศิษย์ครูเอร่าหลายคนนะคะ มาปรึกษาเรื่องลูกครูเอร่าก็อยากจะทำคลิปนะคะ ให้คำแนะนำกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ ในเรื่องของเด็กวัยรุ่นในช่วงนี้ที่เขาปิดเทอม แล้วเขาอยากจะออกไปใช้ชีวิตกับเพื่อนๆ อยากจะออกนอกบ้าน อยากจะให้มุมมองกับคุณพ่อคุณแม่แบบนี้นะคะ บ้านไม่ใช่สถานที่ แต่บ้านเป็นความรู้สึกค่ะ เพราะฉะนั้น ความรู้สึกที่เขาอยู่ในบ้านเนี่ย ถ้าหากเราให้ความรู้สึกในสิ่งที่เขาขาด ในสิ่งที่เขาต้องการไม่ได้ เขาก็จะออกไปแสวงหาความรู้สึกที่เขาอยากได้ข้างนอกนะคะ เพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่หรือเข้าใจความรู้สึกของลูกๆของคุณพ่อคุณแม่ให้ดี ว่าเขาต้องการความรู้สึกแบบไหน แล้วก็รับให้ได้กับความรู้สึกนั้นๆ บางครั้งคุณพ่อคุณแม่ตำหนิเพื่อนๆของลูกว่าเขาเป็นคนไม่ดี เขาไม่สมควรที่จะให้ลูกไปคบหาสมาคมด้วย แต่คุณพ่อคุณแม่รู้ไหมคะ เขาอาจจะมีทุกสิ่งทุกอย่างที่ลูกของคุณอยากได้ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้น ลูกของเราอาจจะออกไปข้างนอกเพื่อแสวงหาความรู้สึกที่เขาต้องการ